สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 13 สิงหานะครับ 2565 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับกับแอดหนึ่งนะครับทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสรุป เลขชุดเด่น 3 ตัวบนไปกลับ 6 ประตูนะครับ งวดนี้ ทำ จะเรียกได้ว่าทำสุดฝีมือเลยก็ว่าได้นะครับแต่จะผ่านไม่ผ่านเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม มันเป็นของคู่กันนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันนะครับผมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 16/08/2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าหวยจะออกอะไรสูตรจะเดินต่อจะ ผ่านหรือไม่อันนี้ก็ไม่ทราบได้จริงๆสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม วางให้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือสูตรเลขเด่น3ตัวบนไปกลับ6ประตูนะครับ ถ้าเด่น0นะครับผมถ้าเด่น0ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเท่าที่เห็นนี้นะครับ เด่นสุดก็คือสีแดงนะครับเด่นสุดก็คือสีแดง อันนี้ ติด แต้มดับนะครับติดแต้มดับแต้ม9นะครับผมแต่ทำ3ตัวบน ในสูตรที่มีนะครับมันไม่ติดนะครับผมก็เลยลงให้เผื่อแต้ม9ดับนะครับเผื่อแต้ม9ดับหรือว่าเผื่อแต้ม9ดับเอาไม่อยู่นะครับ018มีโอกาสหลุดมากที่สุดนะครับสำหรับแต้ม9นะครับ มีโอกาสหลุดได้นะครับ018แต่แต้ม9ก็ให้ดับหลายสูตรนะครับผมให้ดับหลายสูตร อันนี้018ก็เลยลงให้เพื่อนๆเป็นคนคิดพิจารณากันเองนะครับว่าจะให้ดับหรือเด่นนะครับผมจะให้ดับหรือเด่น เด่นสุดก็จะมี016 026 068 089นะครับผม089 079 023 034 01 047เป็นเด่นรองนะครับผมเป็นเด่นรอง ถ้า 1 มาบนจริงนะครับถ้า 1 มาบนจริงก็จะมี138นะครับเด่นสุด168นะครับผม137 128 123นี้เป็นเด่นรองนะครับเป็นเด่นรองก็มีติดดับนิดๆนะครับแต่ติดไม่เยอะ โอกาสเลขดับจะหลุดก็มีนะครับสำหรับสีขาวนะครับผมสำหรับสีขาว138 168นี้ ให้เลือกหางหนึ่งผมเลือก168นะครับผมเลือก168นะครับผม สำหรับ138ก็เด่นนะครับก็เด่นแต่ก็ติดมีติดดับบ้างนะครับแต่ไม่มากไม่เยอะผมก็เลยให้เด่นนะครับผมสำหรับ138เพื่อนๆจะให้ดับหรือว่า จะให้เด่นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจนะครับผม ถ้าเลข2มานะครับถ้าเด่น2ถ้า2มาบนจริงนะครับผมก็จะมี246เด่นสุดนะครับ269 248นะครับผม สำหรับ3หางที่เด่นนี้ผมชอบ248นะครับผมชอบ248มากสุดนะครับ สำหรับ236 245 278 267ให้เป็นเด่นรองนะครับให้เป็นเด่นรองนะครับผม ก็มีติดดับนะครับสำหรับพวกสีขาวแต่ดับไม่มากนะครับดับไม่หลายสูตรนะครับผม โอกาสที่จะดับเอาอยู่ก็มีโอกาสที่ ดับจะหลุดก็มีเท่าๆกันนะครับสำหรับสีขาวนะครับผม ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับงวดนี้ผมลงให้น้อยหางนะครับผม ที่เหลือก็ไม่ต้องไปถามหานะครับผมที่เหลือผมให้ดับหมดนะครับผมให้เด่นอยู่แค่นี้นะครับ ให้เด่นอยู่แค่นี้สำหรับงวดนี้นะครับผม ครับอันนี้เป็นเลขดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับให้ดับอยู่ที่แต้ม0นะครับแต้ม0เลขนี้ก็ลางเลือนนะครับผม ก็2บวก2ได้4 4บวก6ได้0นะครับผม อันนี้อะไร1อะไรเนี่ย ก็อะไรเลขอะไรที่บวกกันแล้วได้0นะครับตกแต้ม0นะครับก็คือ ดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับให้ดับ อยู่หลายสูตรนะครับให้ดับอยู่หลายสูตรเหมือนกันนะครับผม สำหรับแต้ม0นี้ให้ดับอยู่6สูตรนะครับจาก33แต้ม33สูตรให้ดับ แต้ม0อยู่6สูตรนะครับผม สำหรับแต้ม9นะครับจาก33สูตรนะครับผม ให้ดับอยู่8สูตรนะครับจาก33สูตรให้ดับแต้ม9อยู่8สูตรนะครับผมสำหรับแต้ม9 แต้ม3นะครับให้ดับแต้ม3อยู่4สูตรเท่านั้นเองนะครับ ดับแต้ม3อยู่4สูตรแต่2สูตร ยังไม่เคยหลุดนะครับ2สูตรยังไม่เคยหลุดอีก2สูตรล้วนแต่เคยหลุดมาแล้วนะครับผมสำหรับแต้ม3ก็ ให้เพื่อนพิจารณากันเอาเองนะครับเพราะว่าดับน้อยสูตรนะครับดับอยู่แค่4สูตร แต่ที่ไม่เคยหลุดเลยก็จะมีอยู่2สูตรนะครับผม สำหรับแต้ม1ให้ดับไว้อยู่ที่6สูตร อันนี้ก็น่าจะดับผ่านนะครับแต้ม1น่าจะดับผ่านนะครับผม อันนี้ดับคู่โต๊ดนะครับดับคู่โต๊ด3ตัวบนก็คือ14นะครับ14จะไม่มา ด้วยกันที่3ตัวบนนะครับสำหรับ14ประจำงวดวันที่16 08 2565นะครับ อันนี้ดับ3ตัวบนไปกลับนะครับเพื่อนๆคงจะเคยเห็นผ่านตานะครับบวกเลขคงที่37นะครับผม ก็ดับผ่านมาแล้วหลายงวดนะครับผมดับมาผ่านมาแล้วหลายงวด อันนี้147งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับสำหรับดับ3ตัวบนไปกลับนะครับผม ดับ3ตัวบนไปกลับ อันนี้อะไร ดับแต้มบน9ดับแต้ม9นะครับดับแต้ม3ตัวบนนะครับดับแต้ม9อันนี้ดับแต้ม1นะครับดับแต้ม1แต้มรวม3ตัวบน จาก33สูตรให้ดับแต้ม1อยู่ที่6สูตรและอีก2สูตรยังไม่เคยหลุดนะครับ มี2สูตรยังไม่เคยหลุดเลยนะครับมาค้ำคออยู่นะครับน่าจะดับผ่านนะครับผม อันนี้ดับคู่โต๊ด5 9นะครับดับคู่โต๊ด3ตัวบน5 9 5กับ9ไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับผม5กับ9อันนี้ก็จะเป็นดับคู่โต๊ด3กับ9นะครับ3กับ9ไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับเป็นสูตรใหม่ทดลองใช้ งานเป็นงวดแรกนะครับทดลองใช้นะครับ3กับ9ไม่น่าจะมาด้วยกันที่3ตัวบนถ้า9มา3ไม่น่าจะมา ถ้า3มา9ไม่น่าจะมาบนนะครับผม อันนี้ดับคู่โต๊ด3ตัวบนเหมือนกันนะครับ6กับ7ไม่มาคู่กันนะครับที่3ตัวบน อันนี้เป็นสูตรของอาจารย์9นะครับแอด9นะครับผม เขาให้ดับ6กับ7 6กับ7นะครับผมก็เลยมาทำเป็นดับคู่โต๊ดให้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่สูตรผมนะครับผมเป็นสูตรของอาจารย์9นะครับเผื่อ ดับผ่านเอาอยู่เหมือนที่ท่าน ลงไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของอาจารย์9เหมือนกันนะครับ1กับ5ไม่น่าจะมาด้วยกันที่3ตัวบนนะครับผม1กับ5นะครับผม เป็นของอาจารย์9นะครับผมมาจัดทำขึ้นใหม่นะครับผม พูดง่ายๆ1กับ5ไม่น่าจะมาที่10หน่วยบนอะไรประมาณนี้นะครับถ้า1มา5ไม่มาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยมาทำดับ3ตัวบนดับคู่โต๊ดให้นะครับผม อันนี้3กับ6ไม่น่ามาด้วยกันที่3ตัวบนอันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับ3กับ6นะครับผม ก็เดินดี100งวดขึ้นนะครับ100งวดขึ้นนะครับผม3กับ6ไม่น่ามาคู่กันที่3ตัวบนนะครับ ถ้า6มา3ไม่น่าจะมานะครับถ้า3มา6ก็ไม่น่าจะมาที่3ตัวบนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเลขดับ3ตัวบนของใครก็ไม่รู้นะครับเจอในเฟซนะครับก็เลยเอามาฝากนะครับผม แคปหน้าจอได้แคปไว้เลยนะครับประจำงวดวันที่ 16/08/2565 ดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูนะครับอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับผมเจอมานะครับ อันนี้ก็เจอมาเหมือนกันนะครับดับล่างนะครับดับล่างประจำงวดวันที่ 16 2565 นะครับผม เจอมานะครับเผื่อดับ ผ่านเอาอยู่นะครับ ไม่ใช่จะลงแต่สูตรของตัวเองนะครับสูตรของคนอื่นเขาก็เดินดีๆมีเยอะนะครับผม อันนี้ดับล่างนะครับดับล่างก็จะมี 2 2 2 3 2 4 5 6 6 6 6 9นะครับ ดับล่าง2ดับ2ตัวล่างนะครับเจอมานะครับก็ เห็นว่าดับผ่านหลายงวดนะครับผมก็เลยเอามาลงให้นะครับผม อันนี้เป็นดับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูอันนี้ก็เจอมานะครับเจอมาไม่ใช่สูตรผมนะครับผมไม่ใช่สูตรผม ก็เอามาลงให้พิจารณากันนะครับผมเจอเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้เป็นดับอะไร ดับล่างเหมือนกัน ดับล่างนะครับ อันนี้ดับ2ตัวบนไปกลับนะครับอันนี้เจอมานะครับผมไม่ใช่สูตรของผมนะครับ ก็ลงให้พิจารณากันนะครับผมเผื่อ จะได้ไปตัดเลขเด่นเพื่อนๆได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลย สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม